โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วย ทุก ท่านนะ ครับ <coughs> วันนี้ผมก็จะมา แจกมัด ภาษาไทยนะครับนะ มัดภาษาไทยสระไม่ลอยนะครับนะ โอเค ก็ ลิงก์คนทำมัดภาษาไทยนะครับผมก็จะทิ้ง Credit ไว้ด้านล่างนะครับนะ โอเค ประมาณนี้อยู่ไหนวะนี่นะครับ ภาษาไทยชั้นนี้ประมาณนี้ประมาณนี้ครับ ใช้ได้เหมือนกันนะเวอร์ชันนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ โอเค ไปดูเลยไปรีวิวกัน ฮึบ ไป หืม ที่รีวิวของเรานี่แม่งเกิดมาตรงนี้เลยวะ สุดยอดไบโอมนี่สุดยอดเลย โอเค ในเมื่อมันเกิดมาเป็นประมาณนี้ ก็มาดูกันหนึ่งนะขอ setting กัน อือฮึ โอเค นี่ครับ อันนี้ก็ไม้โอ๊กแปรรูปนะครับนะก็จะมีชื่อบอกอะไรประมาณนี้ ไม้สนแปรรูปนะครับ โอเคมีประมาณนี้นะครับ ก็เป็นภาษาไทยหมดเลยหมวกอะไรว่ากันไปนะ ชื่อภาษาไทย นะครับได้หมดเลยนะ ค้อน นะครับ ประมาณนี้ อือฮึ ลูกธนูประมาณนี้นะครับ ก็ภาษาไทยหมดทุกอย่างเลยนะครับนะ ก็ มาแจกประมาณนี้นะ ใครที่ชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันได้ด้วยนะครับ อืม ก็ หายกันไปนานเลยนะครับก็ประมาณสองปีนะครับที่ผมหายไปก็ตอนนี้กลับมาทำเหมือนเดิมกลับมารันเหมือนเดิมแล้วนะครับ ก็ฝากกดติดตามกันเยอะๆนะครับนะตอนนี้ผมก็ live stream อยู่ด้วยนะครับบน YouTube ก็มาสนับสนุนหรือว่า donate กันได้นะครับนะ โอเคก็อย่าลืมมาดู live stream ผมด้วยนะ ก็น่าจะไลฟ์เกือบแทบทุกวันนะครับ วันนี้ก็ไลฟ์ไปประมาณสี่ชั่วโมงแล้วก็ มาไลฟ์อีก เมื่อตอนค่ำๆนี้เองนะครับ ประมาณชั่วโมงกว่า โอเค ก็มีประมาณนี้นะครับ สำหรับ mod นะครับ ก็ลิงก์ Credit ลิงก์ mod อยู่ด้านล่างคลิป นะครับ สวัสดีครับ